สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ ต่อคลิป 2 เนาะพี่น้อง ตอนนี้เขาเจ้าก็สิเผาเนาะพี่น้อง ก็ลมๆ แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาก็ ตอนนี้ก็มีแต่ลูกหลานเนาะพี่น้อง คือว่าหัวลูกหัวหลานเขาเจ้าก็เริ่มหลั่งเมือเบิดแล้วเนาะพี่น้อง เอาละเด้อพี่น้อง นี่ เอ็ด ญาติแล้วพี่น้องบาดนี้ ว้าว เอาญาตินะแม่ ไปเก็บเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
มีดวัน มีดวันสูงๆ เลย
โอ้ พี่น้อง มาส่งเพิ่นได้แล้วพี่น้อง
เฮ้ย ได้ยังไง เฮ้ย เหรียญ 5 เฮ้ย 50 ตันมื้อแลง
ได้เอาเบิ่งนำแน่ โอ้ย ขนมเนยทั้งต่อเห็นลาย
โอ้ มันต้อง 51 แล้วเนาะ 5 บาทกับบาทหนึ่งเนาะ
ได้ 6 บาท
51 นี่เลขยังเฮ้ย
ได้ ได้จักบาทแล้ว
ประมาณ 2 บาท
5 บาทเดียว
มีทงใส่ มีขอบแต่นี่
ได้แต่เงินเนาะ ขนมวาว
รุ่นนี้ โอ้ย รุ่นนี้เอาแต่ขนม
เออ
สงสัยมีหลาน หรือว่าจะเอาไปอมเลี้ยงงัว
กำลังไหม้เนาะพี่น้อง รอเบิ่งรอชมนำกันเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วเหรอคุณ เออ คุณเสร็จแล้วคุณก็ไป
เผากลางแจ้งเลยเนาะพี่น้อง เผาแบบสดเลย
ตอนนี้กำลังไหม้ ไหม้ไวเนาะ เพราะว่าลม
เออ มันลมแฮงเนาะ
เพราะว่าลมพี่น้อง เออ เพราะว่าลมแฮงนะพี่น้อง ลมแฮงไหม้ไวเนาะ เป็นวาบวาบเขา โอ้ย จักหน่อยก็บ่แฮงดอก เพราะว่าไหม้อันนี้เบิดก็มันก็เริ่มจางแหละ โอ้ย ไฟ สายไฟติดๆ เลยพี่น้องเอ้ย ใกล้โพด ใกล้สายไฟโพดเนาะ ลมได้ไหม้ไวขนาด
ก็อยากอยู่ใกล้ผัวเพิ่นพี่น้อง
มันบ่ลุกเนาะ ย่านแต่ไฟ สายไฟฟ้าเนาะ
แม่น
ใกล้สายไฟ อยู่แบบกลางแจ้งเนาะ แบบว่าแจ้งอีหลีเด้พี่น้อง ไผไปไสมาไสก็แนมเห็นเลย อยู่ในป่าช้า
อยู่เฮือนเจ๊เกาเหลานี่แนมมาเห็นนั่นนี่เนาะ
แม่เห็น
มื้อแลงระวังเด้อ จึงคืน จึงคืน
บ่ บ่เป็นหยัง
อยู่กลางแจ้งกลางโลก
คือว่าเพิ่นไหม้ไวเนาะ
มันว่า วาบคราวเดียว
อยู่เฮือนเฮาก็แนมเห็น ยืนในทุ่งนาแนมเห็น
แนมเห็น
ไฟลุกวาบ
ไฟเกี่ยวข้าว แก่ข้าวแก่น้ำ
เฮือน
โอ้ พี่น้อง รอเบิ่งต่อเนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งรอชมนำกันเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นแนวใดพี่น้อง
เป็นแนวใดเนาะ แต่ว่าลางานเลยเนาะ ที่แบบเพิ่นก็เมี้ยนเรียบร้อยค่ะ เพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ เพิ่นก็ต้องเมี้ยนเนาะ เมี้ยนต้น
ก็คือเฮาไปอันศพ ถ้าเป็นศพเล็กน้อยเนาะ ก็คืออันบ่ค่อยเมี้ยนศพแม่นพระดี ที่เฮาเห็นมาก็มีแต่ศพน้องไข่ดาวที่เมี้ยน
เอา
อ้าว อันนี้บ่แม่นกองฟอนบ่
บ่ เผางัว
เผางัว
กระดูกงัว
โอ้
อิหยังคืออันน่ะ มันโยนลงเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่หีบ
ข้อยว่าเบิ่งคักแล้วย้านเมี้ยนบ่ดีอยู่
มันก็โยนลงเบิดเนาะ มื้อแรกก็ไปผู้ใหญ่จันทาล่ะ ผ้าดำๆ นี่บ่ได้ลงไหน
มันได้หยัง
มันบังแบบจนบ่เห็นโตแล้ว เมี้ยนดี เมี้ยนดี
เด้ไฟกุ้มขึ้น
ไหม้ไวขนาดเนาะ
ไฟมันลง
นั่งเบิ่งซะก่อนพี่น้อง นั่ง ไหม้เป็นปกแปกปกแปกพี่น้องเอ้ย ไหม้อันพวกอิหยังนะพี่น้อง ไหม้ไว
ไฟบ่ลุกเนาะ ไฟยังบ่อยากลุกแฮงปานใด ชีวิตคนเฮาเนาะ สุดท้ายก็เหลือแค่นี้แหละ
เป็นจั่งใด เบิ่งมา ถ้าเบิ่งเนาะ ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันว่ามันสิตกคุบ่ เอาหีบเด้สิตกนะ ส้นหีบมันสิตก
และศพสิตก
ไปเบิ่ง บ่แม่นอีหยังอย่างอื่นเด้อพี่น้อง ว่าส้นหีบมันสิตกบ่นะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าไว้หมิ่นหั้นนะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นหัว เห็นหัวมาพี่น้อง พี่น้อง
หัวแต่ตีน
หัวแต่ตีน
เออ ก็จะเรื่องของเรื่องตัวนั้น
สยองพี่น้องเอ้ย
มัน
มันก็เรื่องของเรื่องยังวะ กลับกันอยู่หั่นแหละ
คันมีนะพัด คนเฮามันผัดอยากบ่อยากเนาะ บ่อยาก
โอ้ เพิ่นเมี้ยนดีขนาดเนาะพี่น้อง เมี้ยนจนบ่เห็นเลยเนาะพี่น้อง
บ่อยากซื้อซ้ำ ย่านแต่หมู่อยาก
ต้มน้ำกระท่อมว่าซั่น
แน่น่ะบ่ได้กิน
บ่เนาะ ขึ้นดอกซ้ำนะ
บ่ให้เสียเงินเยอะคะแนนนะ โอ้ย หนักละโพด
เมี้ยนกัน เมี้ยนดีขนาดพี่น้อง ก็เลยบ่เห็นเพิ่นเนาะพี่น้อง
บ่ได้เป็นตาย้านได้เบิ่งมา แต่ถ้าเบิ่งบางศพ
โอ้ย
สิบ่ย้านนะได้นี่
คันแม่นว่าก็คือแบบ ก็คือ
มีแต่คนทั้งนั้น
ธรรมดาอยู่
เออ
บางศพนะมันสิเป็นตาย้าน แต่ว่ามันเห็นเบิด
แม่นนะ
ตอนนี้ก็คือสิบ่เห็นหยังเลย
คือจะมีไฟยืนอยู่แล้ว
เต็ม
งานเจ้านะ ถือไว้เด้อพี่น้อง
เอาอีกแล้ว
ให้แต่เมียกับลูกอย่าไปเผานะหมอ ให้แต่เมียกับลูกไปเผา
ของแมวนะ ว่าใกล้ๆ หยัง ของแมวนะ
แต่มีแล้วเป็นจุด
ของแมว
เนาะ เพราะว่านี่เนาะพี่น้อง ไม้สิเบิดแล้วพี่น้อง แต่ว่าฟืนยังบ่เบิดอยู่พี่น้องเอ้ย
หายใจบ่ออก
ไม้ข่มเหงก็ยังพี่น้อง
เห็นแล้วเหรอ ได้อีหลี ได้อีหลีเห็นแล้ว
หัวใจนั่นแตกทะลุศีรษะ
บ่
เลือด
เอ้า เลือดมันกล้ามเด้
มันแตก
เออ มันแตกตุ้ม
อันใด อันใดแตก
มันบ่ได้ยาว
มันก็กระเด็นออกมาถึง
อุ้ย ขนลุกเลย
โอ้ย
โอ้ย ไฟห่วยลงห่วยลง
ไฟห่วยอะพี่น้อง
แต่ไฟมันติดพื้นเลยเนาะ
แต่ยังบ่เห็นเนาะ
มันก็มีแต่พื้นน้อยๆ แท้
อ๋อ
ละเมียนดีอันนี้พี่น้องเอ้ย บ่เห็นเลยแบบว่าไฟแบบว่ามันลุกลงจน
ใบจนใบ
แจ้งเลย ผสมแบบเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
แท้ๆ ลมนั่นนี่พอเห็นเลย พอเห็น
แบบฟ้าโล่งบางๆ นะ
มันต้องตกออกแล้วก็พอเห็น
สามารถปกเราเองได้เบิดเนาะ โอ้ คลิปนี้ก็ลาแล้วพี่น้อง กราบขอบคุณ ขอบคุณสุขุสุขคน
ลาอยู่ใกล้ๆ
เอาไว้ติดตามเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง กราบสบายดี
ลาให้พี่น้องเอ้ย เฮาก็ลาคือกันแหละพี่น้อง เพิ่นลาให้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง ลาก็ลา สบาย มีผู้ลาให้แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง
บ่เห็นหยังเลยเนาะ บ่เห็นหยังเลย
คือสิบ่เห็นเพิ่นดอกเนาะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง